รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาเสิร์ฟข่าวดีกันทั่วหล้ากับหลากหลายเมนูข่าวรสโอชา ในรายการคาเฟ่ข่าวด
คาเฟ่ข่าวดีโอธงชัยคำวิเศษ
ี
และพลอยพิมรจิตเอื้อวงชัย พร้อมประจำตำแหน่งที่จะเสิร์ฟบริการข่าวดีๆ เพื่อให้คุณมีรอยยิ้มและมีความสุขกันทั่วหน้าแล้วล่ะค่ะ
ใช่เลยครับไม่ต้องนั่งรถออกไปไกลถึงนอกบ้านไม่ต้องจองโต๊ะอาหารรอคิวนานๆก็สามารถอิ่มความสุขกับข่าวดีๆของเราได้แบบเต็มที่อิ่มกันแบบพุงกลางปากกลางใจกลางกันไปเลย
ใช่แล้วและยิ่งช่วงนี้คุณผู้ชมจะต้องมีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะอยู่ในช่วงของกลางเดือนธันวาคม
ครับ
หลายๆคนคงจะมี plan ในใจกันแล้วใช่ไหมว่าจะไปเที่ยวที่ไหน
โอ้ย
แต่ว่าพลอยเนี่ยยังไม่มีใครโทรมาชวนไปเขาน์ดาวน์เลยเนี่ย
โอ้โหแต่ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะนี่เพิ่งกลางเดือนรอถึงปลายเดือนก่อนอาจจะมีคนโทรมาชวนก็ได้แต่ถึงจะไม่มีก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปเพราะว่าเราสองคนเนี่ยยังมีนัดกับคุณผู้ชมอยู่เนี่ยคุณผู้ชมมารอดูเราแล้ววันนี้มีข่าวดีอะไรตามนัดกันบ้าง
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ในช่วงของพื้นที่คนดีวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะกับเรื่องราวของช่างออดพอเพียงค่ะที่เขาให้บริการตัดผมแบบราคาถูก
โอ้โหของพี่ก็มีนะเรื่องราวของพ่อค้าขายข้าวโพดต้มมันต้มเขามีลีลาการขายที่จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยยิ้มแบบเขาคุณผู้ชมเนี่ยก็จะยิ้มแบบเขาด้วยแหละถ้าเกิดได้ดูนะติดตามกันได้เลยครับในช่วงของคนส่งยิ้มแต่ว่าช่วงแรกของเราในวันนี้ยังมีอีกหลากหลายข่าวดีที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับกับช่วงข่าวดีตีพิมพ์
ข่าวดี ในช่วงของข่าวดีตีพิมพ์ของเราในวันนี้ค่ะก็มีหลากหลายข่าวดีมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ พี่ว่าเล่น iPad ไม่สนโลกอีกแล้วว่า
ไม่ได้เล่น iPad ไม่ได้เล่นเฉยๆพี่กำลังหาข่าวดีมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตมันช้าเหมือนเต่าเลย
ถ้าพูดถึงเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยจริงๆแล้วอินเทอร์เน็ตกลายเป็นช่องทางการเรียนรู้แล้วก็ช่องทางการสื่อสารที่สำคัญในชีวิตของเราไปแล้วเนอะ
ใช่แล้วจะหาข้อมูลจะหาความรู้เนี่ยคลิกเดียวเข้า Google แป๊บเดียวก็ได้ความรู้แล้ว search อะไรก็เจอแต่ตอนนี้เนี่ยยังหาไม่ได้เลยดูดิ
ของพี่โอเนี่ยแค่ช้าแค่อืดเป็นนิดเดียวเองแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยใช้สัญญาณจากอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลยนะโดยเฉพาะพื้นที่ในชนบททางค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Google ค่ะเขาก็เลยพัฒนาบอลลูนไฮเทคเพื่อให้บริการอินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงในท้องถิ่นชนบททั่วโลกเลย
โอ้โห
เมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะพี่โอ เราจะได้ข่าวคราวว่า Google เนี่ยเขาทดลองโครงการลับ ปล่อยบอลลูนกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง เพื่อหวังให้ประชากรในท้องถิ่นชนบทที่ห่างไกลความเจริญทั่วโลก ได้ใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างทั่วถึง ในชื่อโครงการว่า Project Loon ค่ะ โดยปล่อยบอลลูนขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศในความสูงระดับ 60,000 ฟุต ซึ่งสูงกว่าเครื่องบินที่บินตามปกติอยู่ที่ 30,000 ถึง 40,000 ฟุตเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเจ้าบอลลูนไฮเทคนี้จะมีแผงรับแสงอาทิตย์ เพื่อนำมาเป็นพลังงานขับเคลื่อน ให้ลอยอยู่บนฟ้าได้นานสูงสุดถึง 100 วัน ใช้ซอฟต์แวร์อัลกอริทึมซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ในการคำนวณและควบคุมบอลลูน ให้มีความสามารถในการใช้งานได้ดี ท่ามกลางกระแสลมและแสงแดดบนท้องฟ้าอีกด้วยค่ะ และถ้าหากโครงการนี้สำเร็จขึ้นมานะ ก็จะช่วยให้คนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งคิดเป็น 2 ใน 3 ของประชากรทั้งโลก ได้ใช้อินเทอร์เน็ตกันหลากหลายมากขึ้น
อ๋อข่าวนี้พี่ก็เคยได้ดูนะตอนที่เขาทดลองใหม่ๆเนี่ยครับปล่อยขึ้นไปถึง30ลูกใช้งบประมาณในการลงทุนปล่อยขึ้นไปเนี่ยเยอะมากๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นการสนับสนุนการใช้อินเทอร์เน็ตกันแบบเต็มที่เลย และเชื่อว่าถ้าเดินทางมาถึงบ้านเราเมื่อไหร่นะคะ เราจะได้ใช้อินเทอร์เน็ตกันแบบเต็มที่ แล้วก็ความเร็วเนี่ยสูงปรี๊ดกันทั่วทุกพื้นที่เลยก็ว่าได้
เฮ้ยอยากให้มาถึงเร็วๆจริงๆพี่จะได้ใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไม่ต้องรอแบบเต่าคลานแบบนี้ไงเนี่ย
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยซิมันช้าสักแค่ไหน คืออะไร ไหนบอกจะหาข่าวดีคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสิคะ
เมื่อกี้มันมีข่าวดีจริงๆครับคุณผู้ชมครับเป็นข่าวเกี่ยวกับแพนด้าตัวหนึ่งเฝ้ากระเป๋าสตางค์ให้กับเจ้าของของเขารอกลับมาเอางี้ ไม่ใช่กับอันนี้มือไปโดน
แพนด้าอะไรนั่งเฝ้ากระเป๋าให้กับเจ้าของนี่เรามีข่าวดีมาจาก เมืองจีนเลยเหรอ
ไม่ใช่เมืองจีนหรอกครับคุณผู้ชมครับเป็นแพนด้าจากเมืองไทยแหละแต่มันไม่ใช่หมีครับมันคือหมาชื่อว่าแพนด้าเดี๋ยวไปดูข่าวนี้กันดีกว่าเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบประกาศเกียรติคุณให้นางทองแสงอุ่นเจริญอายุ 58 ปีเจ้าของสุนัขแพนด้าและมอบรางวัลเป็นเสื้อสามารถพร้อมอาหารสุนัขให้กับเจ้าแพนด้าด้วยเนื่องจากเจ้าแพนด้าสุนัขแสนรู้อายุ 7 เดือนตัวนี้ได้ไปคาบกระเป๋าเงินที่ตกหล่นอยู่ไปเก็บไว้รอเจ้าของมารับคืนโดยคุณพี่ทองแสงที่เป็นเจ้าของก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าขณะที่เจ้าแพนด้าเดินเล่นอยู่ตามถนนก็ไปพบกระเป๋าเงินหนังสีดำเข้าภายในก็มีเงินจำนวนกว่า 4,900 บาทพร้อมเอกสารสำคัญของนายประวิทย์ขันแข็งเจ้าแพนด้าจึงคาบกระเป๋ากลับมาที่บ้านของนางทองแสงซึ่งอยู่ห่างประมาณ 1.5 กิโลเมตรพร้อมกับวางกระเป๋าไว้ที่ลานดินหน้าบ้านและก็นอนเฝ้าจนถึงเช้าเลยจนกระทั่งนางทองแสงเอาอาหารเช้าไปให้สุนัขสองแม่ลูกกินจึงเห็นกระเป๋าสตางค์และก็เปิดดูพบว่าเป็นของนายประวิทย์จึงนำไปแจ้งผู้ใหญ่ให้ประกาศตามหาเจ้าของผ่านเครื่องขยายเสียงจนนายประวิทย์ก็เดินทางมารับทรัพย์สินทั้งหมดคืนแล้วเจ้าแพนด้าก็เลยได้รับรางวัลเป็นเสื้อสามารถเชิดชูความกล้าหาญตัวนี้มาเป็นรางวัลนั่นเองเท่มากๆเลย
โอ้โห ฉลาดแล้วก็แสนรู้มากๆเลยนะคะ เจ้าแพนด้าเนี่ย
เออชมพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะพลอยชมเจ้าแพนด้าจะชมพี่ทำไม
อ๋อพี่ก็นึกว่าชมพี่แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเจ้าแพนด้าแสนรู้จริงๆแถมยังทำความดีด้วย
ใช่แล้วค่ะนี่ขนาดว่าน้องหมาเนี่ยมีอายุเพียงแค่7 เดือนเท่านั้นนะ
7 เดือนยังทำความดีได้มากขนาดนี้พลอยก็เหมือนกันอย่ายอมแพ้เจ้าแพนด้านะทำความดีให้ทุกวัน
โหอะไรอ่ะพี่โอความดีเนี่ยพลอยก็ทำทุกวันอยู่แล้วแม้แต่ว่าพลอยว่าจริงๆแล้วพลอยยังขยันกว่าพี่โอนะหาสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมทุกครั้งเลย
เป็นไปไม่ได้
ไม่เหมือนพี่โอหรอกที่ขี้เกียจขี้เอาเปรียบน้อง
ยังไงพี่ก็ขยันกว่าอยู่ดี
แล้วเนี่ยชอบแกล้งด้วยเอาอะไรมาวางไว้อีกพลอยไม่ค่อยจะมั่นใจพี่โอสักเท่าไหร่
อ๋อวันนี้เนี่ยพี่มีหมวกมาฝากพลอยไงลองใส่ดูสวยไหมนี่ซื้อมาเลยนะ สีฟ้าเนี่ยโอ้โหใส่แล้วฟุ้งฟริ้งเลยเป็นไงล่ะ
มีแผนการอะไรเปล่า
เห็นไหม ไม่ใช่อะไรวันนี้เนี่ยพี่จะพาออกไปข้างนอกบ้างไปดูบรรยากาศที่ไร่ของพ่อจังหวัดเพชรบุรี
อ๋อโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริพลอยเคยไปมาแล้วมันร้อนอะหมวกใบแค่นี้จะกันแดดได้หรอ
ครับ โอ้ไม่เป็นไรถ้าเกิดกลัวร้อนขนาดนั้นนะครับพี่ก็เลยมีร่มอีกอันหนึ่งฟริ้งนี่ไงมาฝากเอาไว้กันแดด
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็อยากจะไปแล้วล่ะ
พี่เนี่ยเคยอ่านมาเป็นคอลัมน์ตะลุยโลกใบใหญ่จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรานี่แหละนี่ก็เพิ่งผ่านวันพ่อมาด้วยนะก็เลยจะพาไปดูไปทัวร์บรรยากาศที่นั่นกัน ที่อ่านในคอลัมน์นะเขาบอกว่านายดิษฐรวัชโรไทยรองเลขาธิการพระราชวังได้เล่าว่าที่มาของโครงการนี้เนี่ยก็มาจากครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับณวังไกลกังวลหัวหินก่อนที่จะเสด็จกลับกรุงเทพทรงมีพระราชประสงค์ให้นำมันเทศบนตาชั่งซึ่งมีใบงอกออกมาไปแยกกระถางปลูกไว้ในวังไกลกังวลต่อมาทรงมีพระราชดำรัสให้หาพื้นที่เพื่อทดลองปลูกมันเทศและในปี 2552 พระองค์ทรงซื้อที่ดินจากราษฎรบริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านหนองเสือไว้จำนวน 250 ไร่ โดยมีพระราชดำริให้เป็นพื้นที่ทดลองปลูกพืชเศรษฐกิจโดยเฉพาะพันธุ์พืชท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม 2552 ทรงพระราชทานมันเทศจากตาช่างมาปลูกด้วยและพระราชทานชื่อโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริจากนั้นยังเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรความคืบหน้าของโครงการด้วยพระองค์เองและที่สร้างความปลาบปลื้มให้เกษตรกรไทยคือพระองค์ได้ทรงขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรของจังหวัดเพชรบุรีด้วย
ใช่แล้วค่ะพี่โอเดิมทีเนี่ยสภาพดินในพื้นที่นี้นะคะเคยเป็นดินที่เสื่อมสภาพแล้วก็แห้งแล้งมากมาก่อนซึ่งโครงการช่างหัวมันก็เกิดจากการที่พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นว่าหัวมันยังสามารถขึ้นบนตาชั่งได้เลยดังนั้นไม่ว่าสภาพดินจะแห้งแล้งสักแค่ไหนก็สามารถที่จะปลูกมันได้จนทุกวันนี้พื้นที่แห่งนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะจุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือเขามีรถทัวร์แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พร้อมบริการนักท่องเที่ยวพาชมรอบโครงการเลยล่ะค่ะพี่โอพอเข้าไปในพื้นที่ของโครงการช่างหัวมันนะพี่โอจะรู้สึกได้ถึงแรงลมซึ่งต้องบอกเลยว่าแรงมากๆเป็นที่มาของการติดตั้งกังหันลมเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด50กิโลวัตต์เป็นพลังงานสะอาดจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไกลๆกับกังหันลมก็จะเป็นโรงวัวนมซึ่งเป็นพันธุ์ที่รับพระราชทานมาจากโครงการสวนพระองค์สวนจิรดาโดยวัวนมที่นี่นะผลิตน้ำนมเพิ่มขึ้นถึง 50% จากที่เคยอยู่ที่สวนจิตรลดา เพราะว่าที่นี่อากาศดี ส่วนพื้นที่อื่นๆก็จะเป็นแปลงปลูกพืชเศรษฐกิจต่างๆ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมันเทศค่ะ
ตอนนี้เองนะครับก็ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรที่สำคัญและก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะครับใครที่อยากไปชมไร่ของพ่อที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็สามารถเดินทางกันไปได้ทุกวันเลยล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โอ นอกจากจะมีรถทัวร์พาชมทั่วไร่แล้วเนี่ยใครที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานก็สามารถปั่นจักรยานชมธรรมชาติกันแบบใกล้ชิด
ครับ
รวมถึงเดินเล่นกินลมชมวิวบริเวณอ่างเก็บน้ำก็ได้นะคะ
ใครไปถึงแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับถ่ายภาพกับป้ายชั่งหัวมันขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าใครไปใครมาเนี่ยพี่เห็นก็ถ่ายรูปลงเฟซกันทุกคนเลยถ้าเกิดพูดถึงโครงการพระราชดำริเนี่ยก็ยังมีอีกหลายโครงการนะเราก็เคยได้เห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่เป็นข่าวกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว
แชร์ ใช่แล้วค่ะ เนื่องจากพระองค์ท่านทรงมีสายพระเนตรอัจฉริยะกว้างไกล ทรงมีพระปรีชาสามารถ และทรงเป็นปราชญ์แห่งวิถีพอเพียงจริงๆค่ะ
ถ้าอยากฟังอีกก็ยังมีอีกเยอะครับและคนที่จะมาเล่าโครงการพระราชดำริให้เราฟังในช่วงนี้เป็นใครไปไม่ได้ครับต้องไปติดตามในช่วง
บก.
บก.ขอเล่า
ขอเล่า
สวัสดีครับบก บก บก บกขอเล่า
จากการที่ได้ติดตามโครงการพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอีกโครงการนี้น่าสนใจแล้วก็เรียกว่าทั้งในประเทศและต่างประเทศมาดูงานกันบ่อยเลยก็คือโครงการที่อ่าวคุ้งกระเบนนะฮะเป็นโครงการที่พัฒนาพื้นที่ป่าชายฝั่งทะเลนะฮะรวมทั้งแล้วเกษตรยั่งยืนด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ประทับใจของ ชาวต่างชาติมากแล้วนอกจากนี้ก็เรื่องน้ำนี่ถือว่าท่านก็ถือว่า เรียกว่าท่านได้รับยกย่องเป็นเรียกว่านักอุทกศาสตร์ของโลกนะฮะแล้วก็เรื่องของการป้องกันน้ำท่วมก็อย่างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยที่เป็นเขื่อนในพระราชดำริเนี่ยก็สามารถแก้ป้องกันน้ำท่วมได้ในภาคกลางแล้วก็ในส่วนต่อเนื่องมาถึงกรุงเทพนะฮะอีกโครงการนึงคือเขื่อนที่ท่าด่านที่จังหวัดนครนายกเนี่ยอันนี้คือถ้าเราจำได้ก็เคยมีข่าวในหน้าหนึ่งข่าวใหญ่เลยมีน้ำฝนตกหนักน้ำป่าไหลบ่าลงมานะฮะพัดพา เรือบ้านพักนักท่องเที่ยวอะไรเนี่ยก็คือแบบไปกับสายน้ำเลยอย่างเงี้ยเป็นการแต่หลังจากนั้นพระองค์ท่านก็มีพระดำริในการสร้างเขื่อนที่ท่าด่านนะฮะที่จังหวัดนครนายกซึ่งเป็นเขื่อน อัดคอนกรีตยาวที่สุดในโลกนะฮะ แล้วก็สามารถที่รับน้ำได้จำนวน มหาศาลตอนหลังก็ทราบว่ามีการสร้างเป็นโรงไฟฟ้าด้วยนะฮะและพัฒนาพื้นที่ด้านการเกษตรแล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะฮะนี่ก็ถือว่า พระองค์ท่านมีสายพระเนตรที่ กว้างไกลนะครับโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ย หลายๆโครงการที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนในต่างจังหวัดนี้มากนะฮะอาจจะเพราะเนื่องจากว่าคนในต่างจังหวัดอาจจะห่างไกลความเจริญอีกสถานที่หนึ่งซึ่งอยากให้ประชาชนชาวไทยนะครับ มีเวลาก็ควรจะไปเยี่ยมชมนะครับคือโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาซึ่งไปดูแล้วเราเห็นว่าเป็นสถานที่ในการเพาะพันธุ์พืชในเกษตรอะไรต่างๆแล้วก็พระราชทานให้กับประชาชนไปปลูกรวมทั้งเป็นสถานที่มีโรงงานที่ผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งเป็นต้นแบบแล้วก็นำให้ประชาชนเนี่ยไปสานต่อในการประกอบอาชีพนะครับเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากมายซึ่งไปเยี่ยมชมแล้ว ก็สามารถซื้อ ติดไม้ติดมือกลับมาด้วยความปลาบปลื้มใจนะครับแนวเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าท่านทรงชี้แนะให้ ใช้พื้นดินที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์นะครับแบ่งสัดส่วนในเรื่องของ การปลูกพืชผักสวนครัวกินได้แบ่งกินนะฮะแล้วก็จำหน่ายเป็นรายได้เข้ามาอันนี้ก็ถือว่าสามารถทำให้ คนที่มีที่ดินอยู่ในจำนวนที่ จำกัดสามารถที่จะยืนหยัดและมีรายได้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงได้นะอันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วก็หลายประเทศก็นำไปใช้ก็อยากจะบอก ประชาชนชาวไทยนะครับคือสละเวลาศึกษาโครงการพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกคนจะปลาบปลื้ม ปิติยินดีแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับในต่างประเทศนี่ก็ยกย่องพระองค์ท่านว่า ไม่คิดว่าจะมีพระมหากษัตริย์ที่ใดในโลกที่ห่วงใยพระสงฆ์นิกรและสามารถเอาชนะธรรมชาติได้ในหลายเรื่องในเรื่องของน้ำดิน นะฮะเรื่องของโครงการต่างๆที่ ช่วยให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะ มีชีวิต อยู่ได้ไม่ขัดสน
เป็นยังไงบ้างคะพี่โอพลอยภูมิใจมากๆเลยนะคะที่เรามีพ่อหลวงที่รักลูกและเป็นห่วงทุกสุขของลูกๆทุกคนในประเทศที่สำคัญพระองค์ท่านยังเป็นกษัตริย์ที่หลายๆประเทศให้การยกย่องและยอมรับในพระอัจฉริยภาพของพระองค์อีกด้วยค่ะ
ครับ เดี๋ยวขอเบรกครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความดีกันต่อครับกับช่างออดพอเพียงในคาเฟ่ข่าวดีของเราครับ